สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ วันนี้ หนาวกว่าทุกวันเลยค่ะ เมื่อเช้านี้ที่บ้านป้าก็ประมาณ 17 องศาค่ะ ก็ถือว่าหนาวนะคะ ปกติก็ จะไม่เคย อากาศก็ไม่เคยลดลงถึงขนาดนี้ค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเดือนมกราเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าหนาวกว่าทุกวันนะคะ ถือว่าอากาศเย็นกว่าทุกวันนะคะ วันนี้ป้าก็เลยนึ่งมันซะเลยค่ะ นึ่งมัน กินกับชาร้อนๆค่ะ ชาร้อนๆนะคะ เข้ากันอยู่นะคะสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ มันสวยเลยค่ะเนี่ยค่ะ สวยค่ะ มันสีส้ม ค่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นมันอะไรนะ มันแครอทเขาเรียกว่ามันแครอทนะคะ สีส้มๆเหมือนแครอท อร่อยนะคะ นึ่งกินกับชาค่ะ เนี่ยค่ะ ชา นึ่งกินกับชา น้ำชาเนี่ยค่ะ ให้ร่างกายอบอุ่นก็ดีเหมือนกันค่ะ ดีเหมือนกัน อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ ต้องนึ่งมันค่ะ กับน้ำชาอุ่นๆ จิบไปทำงานไปค่ะ ก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะคะ อร่อยด้วยค่ะ มันหอม ซื้อมาไม่แพงเลยค่ะ จริงๆมันเยอะกว่านี้นะคะ ป้าใส่จานมาแค่นี้ ซื้อมาแค่20 บาทอะค่ะ ยังเหลืออีกนะคะเนี่ย ยังเหลืออีก เหลืออยู่ในซึ้งอีกค่ะ มันเขาดีเลยค่ะเนี่ย ไม่มีแมงไม่มีอะไรเลยค่ะ เปลือกก็บาง เผื่อใครอยากจะทานอยากจะไปหามานึ่งบ้างนะคะ อากาศเย็นๆกับมันนึ่งค่ะ มันนึ่งร้อนๆกับน้ำชาค่ะ น้ำชา จิบน้ำชา ทำงานไปด้วย ได้อารมณ์ดีนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลค่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ